มะม่วงกันทุกคนเอ้ย บ่สวงมึงดูมีเงินน้อยบ่ เอา เอามาเหลิงจังหน่อย
เอาไปลงน้ำลงตัวหน้านี่
โดยลงน้ำเดียวนี่
เข้าเฮือนเข้าไปอยู่ภู
เหลิงห้าแสน อืม มีผู้โดยสาร จักลงเสียแน่บ่รู้จักค่อยขึ้นคนสุดท้าย เบิ่งสภาพค่อยบัดนี้ <laughs> ปิดหน้าปิดตาปานนั้นก็ยังร้อนอยู่หมู่เจ้าเอ้ย อ้อประมาณจัก บ่ายโมงบ่ายโมงสิบ แต่ว่าตอนนี้ตาค่อยเมินบ่ขึ้นแล้วค่อยก็เลยเพิ่ง <laughs> ถ่ายสู่เบิ่งเนาะ มีข้างหลังเขาก็จะเป็นปิ้งไก่เซโนเดี๋ยวเราเบิ่งไปเบิ่งวิวดีกว่าทุกคนไปเบิ่งวิวดีกว่า
ไก่บ่ ไก่บ่ เข้ามาเอาเด้อเข้ามาเอาเด้อ เข้ามาเอาบ่
อืม
เข้ามาเอาบ่
<laughs>
ปิ้งไก่แม่ตา
โอ้ <laughs> อันนี้ก็จะสำหรับคนที่จะซื้อของฝากของต้อน จุดจำหน่ายปิ้งไก่เซโนสะหวันนะเขต อันนี้คนก็จะ หลายๆแน่ นี่
เข้ามาเอาเด้อ
เปิดฉากก่อนมาเจ้า เบิ่งสภาพค่อย จักสิฮอดจักโมงจักยามบุ อันนี้จุดแรกที่จอด จักสิไปจอดจุดใดแหน่ก็บ่รู้เพราะว่าเพิ่นสิส่งคนทุก ทุกหม้องทุกคนสิไปนะเช่นสมมุติข้อยเฮือส่งเฮือนเพิ่นก็สิไปเฮือนเนาะ <laughs> เฮือนผู้นั้นเฮือนผู้นี้เฮือนผู้นี้เฮือนผู้นั้นจังซี้นะแต่อันนี้ก็บ่รู้คือกันว่าแนวใดอ่ะคนขึ้น จึ๊บ
สาวนี่ก็เต็มอันนี้ก็เต็ม
นี่อันนี้ก็โดย <laughs> อ่ะ
เต้มีผ้าห้าตลาดแรก
ฮะ อ๋อโดยขอบคุณหลายๆอันนี้จะสิไปลงสิเลย
ที่ลงพ้นผาง
โพนทางเคอเคอนั่นบ่
พ้นผางห้าชิแวบ้านโผเขาก่อน บ้านห้ายุวันบ่อนนะ
โอ้เอ้า เมื่อบ่ทันบังไฟที่สาวบางหัน
เอ็ดโต
มาแต่สิเลยนี่นะ
มันเฮ็ดบ้าน เขาจะเอ็ดตั้งแปะเขาหนังอีเด็ด
โอ้อยู่สวรรค์นี่บ่ อ๋อ ไปเอาบุญ
เอาลงสิก้อนเขาจะเอ็ดโตทางกลางอี
เออ ผู้โดยสาร เกินจำนวน <laughs> เพิ่นจะเฮ็ดเบาะ วี ไอ พี มื้อเจ้ามาเบิ่งการเดินทางว่าเพิ่นจะเฮ็ดเบาะ วี ไอ พี แบบใด รับได้หงีบนึงหัวจะฮอดเซโน <laughs> ขึ้นอีจะคนหนึ่งคนหนึ่งบ่คนสองบ่
มาซื้อน้ำหัวโอเด้อ
โอ้โหชิโร่
<laughs>
เออ
ประเทศผ้าห้าตลาดว่าห้ามถ้าได้
นี่
ยายยายไม่ได้เครื่องตัวนั้นนะเอาเอาในกระเป๋าตัวนั้น
ได้ซื้อ
แกยาทองเฮ้ย เยอะคนหนังกับเครื่องนี่ยายไม่ได้เฮ้ย
เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดบุเอ้าหมู่เจ้าเบิ่งบุเพิ่นกำลังจะเฮ็ดข้อยก็บ่เคยเห็น <laughs>
เปียงขนมค่ะ
อืม ก็อยากกินมะม่วงเดี๋ยวเด้อหาเงินก่อนเด้อ
เจ้า
สิบบ่ ข้าวนึงเด้อหาเงินก่อน มะม่วงก่อนทุกคนเอ้ย บ่สวงมึงดูมีเงินน้อยบ่ เอา เอามาเหลืองจังหน่อย <laughs> จะได้กินมันนี่มีถุงมีถุงมีค่อยๆบ่นี่บ่ เอาถุงนึง เอาถุงนึงนั่นแหละ โอ้ยตีลังกาแล้วบัดนี้กระเป๋าค่อย เดี๋ยวเด้อมูเจ้าเอ้ย
โอ้ยเรียกว่าเออได้นี่ก็
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เสร็จละ <laughs> มานี่เอา โอเค นะเอาแต่น้ำมาให้เขากัน <laughs> ค่อยขาดน้ำบ่ได้นี่เพิ่นกำลังจัดเก็บ อุ้ยคือเป็นกะกลับกลายเป็นอีหอบคือเก่าเมื่อเราบ่เคยบ่มีมื้อใดสิบ่หอบเอ๊ะแม่คอยอยู่แจใดบัดนี้บ่แม่นค่อยปลดไปทางอื่นแล้วบ่ ช่วงนี้จราจรกำลังเพิ่นกำลังอันนี้เอาขึ้นเลยจ้ะอันนี้กะ อ่า
เอาหุ้นกั้วไว้ไหม
นี่เอามังหันว่าสิกินไข่ปิ้งข้าแต่อ้วนอั่วเซอซื้อๆ มึงเด้อผู้ใดย่างมาก็สิได้ขาย แต่เพิ่นย่างมาจนเมื่อยแล้วล่ะ <laughs> เพิ่นเลยหนีละ <laughs>
ย่าถ้าเข้าไปได้บ้านของเจ้า
สบายดี ฮะ สิไปหน้าปอด เอาไข่มือค่อยแน่ ไข่ไม้หนึ่งเอาถุงเพื่อพร้อมเอาไม้เอาเลย เพิ่นขายจนเมื่อแล้วมูเจ้าเพิ่นจะบ่มาขายละ นี่เด้บอ วี ไอ พี เฮ็ดเดี๋ยวนี้ โอ้ยนั่งบ่ได้ดอกบ่แต่บ่ วี ไอ พี คนก็บินเท่าไหร่
เอาไหมเฮ้ย
สิบพัน เอาเจ้านับเบิ่งทอนทอนค่อยบางหัน
ว่าเอารถไปเองเนาะ
บ่ ค่อยเมยครับดิค่อยเมย ก็นั่งแน่นอนครบเนาะโดยโดยล็อกใดก็ของเจ้าน่ะ ล็อกที่เก้าโอเคโอเคเดี๋ยวเนาะ หิวข้าวมื้อเจ้ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอาจราจรไปนี่บอ วี ไอ พี ได้แล้วบัดนี้ เจ้าบอเยอะหนังบอบอ วี ไอ พี
บ่นั่ง
พากันลงชิเลย
ลง อาจจะพร
อาจจะพอโตกระโตเลยบ่
ฮะ
กระโตอาสะพอเลยบ่
บ่บ้านต้นเพิ่ง
รีบรีบไป
ต้นเพิงโอเจ้ามาแต่สิเลย
มาแต่ไทย
เหตุงานแล้วก็มา
แม่น
โอ้หนีแผ่นดินไหวบ่
แม่น
หนีแผ่นดินไหวขึ้นขึ้นรถตอนแรกเราเก่งๆเดี๋ยวมันจะเพราะว่าบ่มีผู้ใดนั่งคอยสวดรวดเข้ามานั่งข้างเราหลวดนะ <laughs> เบาะมันว่างเบาะมันว่าง
คุณนะ
เออ
ก็ย่ามันได้อายมัน
โอ้
มันจะเอ็ดเลิกก็ย่ามันและอายมัน
เฮ็ดเทขนาดนะ มาพักหรือว่ามาเลย
มา มาลิ
มาลินเออนะ
มาพักกับแม่น
เออมามาหึงนี่บอกแบบขึ้นว่า
ยังบ่ฮู้
เออเลยเลยเนาะ
เลยเลย
อืมค่อยขึ้นรถคันไหนก็มีแต่พอคนมาแต่ไทยหนีแผ่นดินไหวซะ อ้าวหมู่เจ้าบัดนี้ก็สิรับงีบต่อกันเด้อ <laughs> รับต่อก่อนฮอดใส่บุเพิ่นจอดใส่ก็สิตื่นทันละบัดนี้บ่ว่าเพิ่นสิไปแวะตลาดอีก
อ๋อตลาดนั้นก็แวะแล้วเนาะ
อยู่เว้ย
สิไปแวะตลาดคืนนี้บ่
ตลาดใหญ่แล้วก็ตลาดแรง
โยคือหลายตลาด เจ้าว่าคนสิฮอดจักโมงบัดนี้
เออก็สี่โมงห้าโมง
โอ้แสแสดงว่าว่าบ่จ้าประมาณสี่โมงห้าโมงก็แสดงว่าสามสี่ชั่วโมงแล้วทุกคนเอ้ยจอดไปเลยเลย จะบ่คือรถสายแบบรถตู้รถอีหยังที่เพิ่นแล่นตามเวลาอันนี้คือรถอยู่บ้าน จะสามารถจอดอยู่ไสก็ได้บุฟเฟ่ต์ <laughs> มองไปแล้วก็คือบุฟเฟ่ต์สามารถจะได้อันนี้ สวรรค์
ได้แล้วนะ
เซโปนแล้วก็ชายแดนอันนี้บรรยากาศ
อายังไม่ได้รู้ไทยเอ้ยสามหกสามหากันเลย นางเอาไปน้ำกิน
อืม ลงซื้อข้าวซื้อของอยู่ตลาดทุกคนเอ้ย เอาที่เหลือบ่ลงบ่ ขาลงบ่
แดดแดด
เจ้า
มันฮ้อน
เนี่ยเพื่อนเขาก็ลงมายืดแขนยืดขา โอ้ อันนี้คนที่บ่ลงเพิ่นก็ค้านแล้วก็ซื้อน้ำ ซื้อน้ำหัวบัวว่าซั่น จักมีอหย่างแน่ทุกคนเด้อ ที่ตลาดน้ำประจำที่ค่อยเคยซื้อ แล้วก็ตลาดก็สิประมาณนี้ อืม สาวผู้ไทยค้านย่างไปสาวผู้ไทยสิไปร้านน้ำที่เคยซื้อประจำ ซื้อน้ำก่อน <laughs> โอ้นี่บอกมองเจ้ามาซื้อ เอาเจ้าคือซื้อหลายอันแท้ ซื้อไปฝากเพื่อนบ่
เอออันนี้ เออซื้อป้าเพิ่น
โอ้
ซื้อน้ำหัวโบเพิ่นจะกินน้ำหัว
อืม จังว่าเอ้าอยู่มือก็ถืออยู่
เออ
กินพร้อมกันเด้ตี้วะ
เออ
เอาก็ได้ที่ชูแน่อันนึง
ตัวน้อยบ่
จ้า เนี่ยสละเงินมีแต่สั่ง โอ้จกตรงนี้ก็มีอยู่เฮ้ย
บ่อึด
มีไข่มุกไข่มุกหรือบุ๊กจ้านี่ อันนี้ไข่มุกหรือบุ๊ก
ไข่มุก
ไข่มุกเออเอาเอาโกโก้ปั้นให้แน่สะ <laughs> เห็นไข่มุกแล้วอย่ากินได้อบัดนี้ โกโก้ปั่นอย่าเจ้าอย่าฟ้าไปเด้อเฮาต้องเฮาต้องอยู่น้ำกันบ่ซันรถสิไปป้าคอย
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์พร้อมกันเด้อกับน้ำอันนี้ เอาเจ้าไปเพิ่นทิมคอยเลยเด้อเฮาต้องไปพร้อมกัน <laughs> มีการช่วงเวลาดึงเพิ่นไว้พร้อม
เราไปพร้อมกันเนาะ
เออถ้าไปพร้อมกันอย่างน้อยๆแล้วก็หูจักเจ้าว่ะ <laughs> ถ้าเจ้าไปนี่เราเมื่อป้าคอยรถ เห็นไข่มุกทุกคนซื้อก่อนสามสีหอดเนาะ ตอนนี้บ่ายสองแล้ว ก็ยังอยู่ที่เดินทางออกจากสวรรค์ได้ประมาณจะเช้ากว่าเลย <laughs> ไปทางอีห้าสิบ
เซโนตลาดตลาดแรง
รออีบ่ไปนี่จอดอีบ่
บ่ บ่จอดได้บัด
บ่จอดแล้วเนาะเออจวดเธอแน่เนาะ
อืม
มันฮ้อน
แม่นเลย
เอาเอาเอาเหมือนบีบแต่แล้วบ่
เดี๋ยวท่านะก่อน
โย่แม่งคนขับทางใจฮ้อน เอา นะสิท่าเขาบอกเขาสิได้กินบ่นี่
ท่าท่า
<laughs> เนาะเจ้าต้องยืนอยู่นี่เด้กับฉันเขาบ่ท่าค่อย <laughs> เอาโกโก้เอาเค็มๆเอาบหวาน
โทรหาป่าแล้วมาขี่รถเอารถ
<laughs> พอดีแล้วบ่ทอดหน้าปอดนะคืนเมื่อสวรรค์นี่แหละมาเมื่อเซนเราสิว่าแล้วมันยะซ่าอะไรก็ได้เนาะโอ้ยได้น้ำได้แล้ว
บัว
โอ
ก็เล้ยนี่
อืมเอาซื้อน้ำปั่นก่อนมูเจ้า
ไม่ปิ้งก็ละเอ้ย ก็ละเอ้ยสลีตรินนะ บ้า
ตอนนี้ประมาณ อีกห้านาทีบ่ายสาม ค่อยหัวต้องฮอดดงเห็น ตอนนี้ข้างหลังค่อยก็คือพื้นที่ของตลาดดงเห็น เลี้ยวเข้าไปนี่อีประมาณจัก จักโลบ่รู้ตอนที่ฟางยังนอนแห้ง <laughs> เนาะอันนี้ก็จะขายของคือเก่าคือเดิม
ในแหนะเฮ้ยตายแล้วได้
บรรยากาศ ขายของ
เราฮ้อนแดดกับปะยัก อันนั้นแหละเราฮ้อนแดดตั้งกล้องเลย ตอนนี้กาแม่พี่กินบ่แม่
เออ อันนี้ ก็จะเป็นบรรยากาศ เฮ้ย อันนี้จะเป็นทางที่ จักหน่อยจะเข้าไปฮอดอัน เมืองอาสะพรหลังจากนั้นก็จะเป็นถนนแดงพระเจ้าก็สิหัวซักหัวความแต่สิถ่ายสู่เบิ่งอีก <laughs> ตอนนี้ยังทางดำอยู่รับได้ ทางแดงนี่รับบ่ได้เลยบัดนี้ โอ้ค่อยฟังอย่านอนเอา นอนต่อก็ทุกคนเอ้ยผู้ใดสิเฮ็ดจังไดก็สร้างก็นอนก่อนตอนนี้นะเนาะแล้วจะเจอกันทุกคนตอนนี้ก็ ถือว่าครึ่งทางได้ เนาะเอา จังว่ากันทุกคนเดี๋ยวให้ทางซื้อเบิ่งตอนนี้รับก่อน <laughs> ห่วงนอนตอนนี้ห่วงนอน
สิวเสียด
บอบ้านน้องเดิน บุญว่าเต้าเป็นยังไง
โอ้เพิ่นจุดเนาะ
บ่
สาวอนุสรณ์
โดยมันยาว
ปีแล้วมาปีนี้บ่ได้มาหมู่เจ้าปีนี้เจอกันอยู่หน้าปอดสุดปีเด้อเดินทางอีกวันทุกคนเอ้ยคนตลกอบอวน
ไงมาเลย กินเหล้ากินกระต้ม ตรงของนี่ตรง เอาคือเป็น
ต้องเงียบเงียบ คือมีจีดี
เอาท่านได้แมนมือบ้าง
เอาบอก
เออมืออื่นลืม
จากแล้วมาหอดมันก็จะเป็นมิดมิดส่วนนี้คือมีแต่ตู้อันเดียวนึง เอาผู้เลอลงมาเลย
ควาย
เจ้าบอก เจ้าก็บ่ตอดไปลงแล้วยางคืนเนาะ
ลงไปเด้อ
เอาโดยโดย
ลงมานี่
เอ๊ะ
ไปลงเชตู
นี่นี่นี่ตอนนาพูด
เอาลงเขาได้ไอ้
ของเครื่องค่อยหลัง
แอดแอดเอาลงลง
จ้าแมนแมนจ้ะแมนเดินนี่
แล้วจังลงแล้วจังลง
อะ น่าจะได้ยางคืนอีหลี
พี่ไปเลยแล้ว
โอ้
เด้ทางแหวเฮาเฮินอยู่โต
เอิ้นเอากันแล้วลงมาทำแม่
ลงนะแม่โตไปลงที่ไหนลงน้ำปลาตัวนี้แล้ว
อืม
เข้าไปลงน้ำลงตัวหน้านี่
โดยลงน้ำเดียวนี่
เข้าเฮินเข้าไปอยู่ภู
ตูมสิ้นกับมันได้แล้วอยู่
ผู้นึงเขาได้ลงแล้วผู้นึงลงไปผู้นึงผู้ยังฆ่าอยู่รถเอาเอา
เคยเคยนั้น
ย่างผู้นี้จะได้ลง มาติดลงนี้ ลงนี้นะถอยนะ
เอาในกระเป๋าอันนี้ตกเลยนี่เด้อ นี่เด้อนี่เด้อถุงนี่เด้อ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่ะ ได้บ่เอา ลูก เอ้ยหอดแล้วทุกคนหอดแล้ว อืมหอดแล้ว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  โอ้ย นี่เทียบสารสลาก่อน ย่าเฮ็ดทำแม่มาหาบของ ว้าย ไงอันนี้ เอาลงเฮา โว้นั่งเฮ็ดเรียบเสยอยู่
นี่พอได้เผยยังพี่เหลือได้ปะ
นี่มีพักข้างในแล้วก็อันนี้แมนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยางมาจ่ายเงิน
ตรงนี้
เอาโปงค้นเอานี้ไปเว้น
แม่นะเอา
นักอันนี้พร้อมเอา เอาเอาเธอเอาป้าเราไปจ่ายเงิน โย โปงไว้นี่เหรอจ้ะ
นี่ก็เหม็นปะ
แมน เป็นเท่าเลย เท่าเลยค่ารถ
แปดสิบพัน
อ่ะ โอ้หอดไปที่เรียบร้อย ประมาณจ้าขอบคุณหลายๆ ประมาณจากบ่ายโมง บ่ายโมงกว่า บ่ายโมงเอ้ยโดยโดยเอาเข้าไปบ่ายโมงสิบนาที มาหอดเป็นที่เรียบร้อยกับประมาณสี่โมงครึ่งเนาะทุกคน แต่น่ายเนาะ เออ สายงานเด็กน้อยให้เด็กน้อยไปห้าบบอก
เล็กน้อยเขาบ่ได้ยังงามเด้
โอ้เกิดเป็นลูกค้า วี ไอ พี ย่าทำแม่ย่าย่าไปหาซาโผพี่เนี่ยไม่โอ้หาซาโผกันหาซาโหพี่นะอย่าเฮ็ดอันนี้มือนี่มันบ่ได้พ่อสามป่องดอกนะ ไม่เฮ็ดโหพี่ เฮ็ดให้ยัง งามมันมาแล้วยังเรียบงามตัว
อ้าวก็เขาได้ฟอนซาเล็บเด้ มันจะเฮ็ดว่าจะได้
ฮักเลยนะ
ค่อยหากระจอดรถปั๊บ
กรุณามาดามใจเนาะนอกจากใจสิฮักเรียบกับฮักพ่อได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่ไหว
อ้าวมูเจ้าเอ้ย อันนี้ก็ยากตอนนี้อหย่างกันสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่ค่อยไปอาบน้ำอาบในแล้วกะ พักผ่อนก่อนทุกคนแล้วจังว่ากันเนาะฮอดแล้วเป็นอันว่าฮอดเป็นที่เรียบร้อยนะปอดซิตี้เนาะแล้วจะเจอกันเก้าสิบ แปดบ่ต้องเจอนอน <laughs> เนาะทุกคน